สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับมากันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจกลยุทธ์การลงทุนที่น่าสนใจมากๆ 2 แบบเลยก็คือ DCA ค่ะ Dollar Cost Averaging แล้วก็ VCA หรือ Value Cost Averaging
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เราจะอิงจากมุมมองในบทความชื่อ VCA เหนือกว่า DCA ผสานวินัยกับมูลค่าที่เราได้ข้อมูลมาค่ะ
ครับ บทความนี้น่าสนใจทีเดียวครับ
เป้าหมายการสำรวจของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นแท้ของแต่ละกลยุทธ์เลยว่ามันทำงานต่างกันยังไง โดยเฉพาะ VCA ที่บทความนี้บอกว่าเหมือนเป็นขั้นกว่าของ DCA
อือหือ
เพราะว่ามีการนำปัจจัยเรื่องมูลค่าเข้ามาผสมผสานด้วย และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ บทความเขาก็ยังให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกนะคะ เพื่อพัฒนา VCA ให้มันเฉียบคมยิ่งขึ้น
ใช่ครับ มีการต่อยอดแนวคิดด้วย
ค่ะ เราจะมาแกะดูกันว่าแนวคิดเหล่านี้คืออะไร แล้วมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าศิลปะของการถัวเฉลี่ยแบบมีปัญญาได้ยังไงบ้าง
ครับผม เริ่มกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลย DCA หรือ Dollar Cost Averaging ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดมันก็คือการสร้างวินัยในการลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการสำคัญคือวินัยเลย
คือการที่เรานำเงินจำนวนเท่า ๆกัน ไปซื้อสินทรัพย์ที่เราเลือกไว้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ
ครับผม
ไม่ว่าราคาตอนนั้นจะเป็นเท่าไหร่ เช่น ลงทุนเดือนละ 5,000 บาท ทุกวันที่ 1 ของเดือนอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ มันคือความเรียบง่ายและก็พลังของวินัยล้วนๆเลย ไม่ต้องคิดมากเรื่องจังหวะตลาด ขอแค่ทำให้สม่ำเสมอ
ค่ะ แต่ทีนี้พอมาถึง VCA หรือ Value Cost Averaging เนี่ย แนวคิดมันจะซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง บทความที่เราดูอยู่เนี่ยเขาชี้ว่า VCA ไม่ได้เน้นการลงเงินเท่า ๆกันทุกงวดนะคะ
อ๋อ ต่างจาก DCA ตรงนี้
ใช่ค่ะ แต่เป็นการลงเงินโดยมีเป้าหมายเพื่อเติมมูลค่าพอร์ต ให้เป็นไปตามเส้นทางมูลค่าที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้า หรือที่เขาเรียกว่า value path ค่ะ อธิบายคำว่า value path หรือเส้นทางมูลค่าเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ ฟังดูเป็นหัวใจสำคัญของ VCA เลยค่ะ
ได้ครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ เหมือนเราวางแผนการเดินทาง ว่าเราอยากให้มูลค่าพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยเติบโตไปถึงจุดไหนในแต่ละเดือน
อืม
เช่น เดือนแรกอยากให้มีมูลค่าสัก 10,000 บาท
ค่ะ
เดือนที่ 2 อาจจะเป็น 25,000 บาท เดือนที่ 3 31,000 บาท ไปเรื่อยๆ ไอ้เส้นทางการเติบโตที่เราวาดไว้นี่แหละครับ คือ value path
อ๋อ คือเรากำหนดเป้าหมายมูลค่าพอร์ตในแต่ละงวดไว้เลย
ใช่ครับ ทีนี้พอถึงสิ้นเดือน เราก็มาดูว่ามูลค่าพอร์ตจริง ๆ ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้ามันต่ำกว่าเป้าหมายบน value path เราก็ต้องใส่เงินเพิ่มเข้าไปให้มากขึ้น เพื่อพยายามกลับไปสู่เส้นทางนั้น
อ๋อ ต้องเติมเงินเยอะขึ้น
ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามูลค่าพอร์ตมันสูงกว่าเป้าล่ะ เช่น ตลาดมันขึ้นแรงๆ
ค่ะ
เราก็อาจจะใส่เงินน้อยลง หรือบางทีอาจจะไม่ต้องใส่เลยในงวดนั้น
อ๋อ
มันจึงเป็นการเปลี่ยนจากการซื้อด้วยเงินเท่ากันแบบ DCA มาเป็นการซื้อเพื่อให้พอร์ตเติบโตตามเป้าที่วางไว้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือปรับเม็ดเงินลงทุนตามสถานการณ์พอร์ต เทียบกับเป้าหมายที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้า
ครับผม
ไม่ใช่การใส่เงินเท่าเดิมตลอดเหมือน DCA
ถูกต้องครับ
ซึ่งบทความที่เราดูอยู่ถึงกับเรียกว่า VCA เป็น DCA ฉบับอัจฉริยะเลยนะคะ
ใช่ครับก็ใช้คำนั้นเลย
เพราะมันเหมือนมีกลไกปรับตัวเองตามสภาวะตลาดโดยอ้อม ผ่านการเทียบมูลค่าพอร์ตกับ value path ที่เราตั้งไว้
ใช่ครับ หลักการคือถ้าพอร์ตเราโตต่ำกว่าเป้า ก็แสดงว่าช่วงนั้นตลาดอาจจะไม่ค่อยดี หรือราคาลง เราก็จะได้ซื้อเยอะขึ้นโดยอัตโนมัติในราคาที่ถูกลง
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าพอร์ตโตเกินเป้า ก็แสดงว่าตลาดอาจจะกำลังร้อนแรง ราคาขึ้นมาเยอะ
อืม
เราก็จะซื้อน้อยลงหรือไม่ซื้อเลย เป็นการลดความเสี่ยงที่จะไปซื้อของแพงโดยปริยายนะครับ
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเชื่อมโยงไปถึงข้อได้เปรียบสำคัญที่บทความเน้นย้ำ นั่นคือ VCA ช่วยเรื่องจิตวิทยาการลงทุน หรือการควบคุมอารมณ์ได้อย่างไรบ้างคะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ที่บทความชี้ให้เห็นเลย การลงทุนส่วนใหญ่มักจะพังเพราะอารมณ์ของนักลงทุนเองเนี่ยแหละครับ
จริงค่ะ
ตอนตลาดลงหนักๆเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะกลัวใช่ไหมครับ ไม่กล้าซื้อเพิ่ม หรือบางทีอาจจะขายทิ้งไปด้วยซ้ำ
ค่ะ กลัวมันจะลงต่อ
ทั้งที่จริง ๆ แล้วนั่นอาจจะเป็นโอกาสซื้อของถูกก็ได้ แต่ VCA ที่มี value path เป็นเหมือนระบบนำทางอัตโนมัติเนี่ย มันจะบังคับให้เราต้องใส่เงินมากขึ้นเพื่อไล่ตามเป้า
อืม
มันจึงช่วยให้เรากล้าซื้อเพิ่มในช่วงที่คนอื่นกำลังกลัวครับ
กลับกันล่ะคะ ตอนที่ตลาดร้อนแรงมากๆ คนมักจะเกิดความโลภหรือโฟโมกลัวตกรถ
ใช่ครับ อาการโฟโมนี่แหละตัวดีเลย
ก็อยากจะใส่เงินเพิ่มเข้าไปอีก ทั้งที่ราคาอาจจะสูงเกินไปแล้ว
ถูกต้องครับ แต่ VCA เนี่ยมันจะสั่งให้เราชะลอการลงทุน หรืออาจจะหยุดลงทุนไปเลย เพราะอะไร เพราะมูลค่าพอร์ตมันวิ่งนำหน้าเป้าหมายไปแล้วไงครับ
อ๋อ มันเหมือนมีเบรกให้
ใช่ครับ เหมือนมีเบรกอัตโนมัติ ช่วยให้เราไม่ไล่ซื้อตอนที่ตลาดกำลัง peak หรือตอนที่คนอื่นกำลังโลภกัน มันคือการใช้ระบบมาบังคับให้เราทำในสิ่งที่จริง ๆ แล้วควรจะทำคือซื้อมากเมื่อราคาถูก
ค่ะ
และซื้อน้อยหรือหยุดซื้อเมื่อราคาสูง ซึ่งมันตรงกันข้ามกับพฤติกรรมธรรมชาติของนักลงทุนส่วนใหญ่โดยสิ้นเชิงเลยครับ
เป็นนกลไกที่น่าทึ่งทีเดียวนะคะ ที่ใช้คณิตศาสตร์มาช่วยควบคุมอารมณ์ได้ แล้วในแง่ของผลตอบแทนล่ะคะ บทความมีการอ้างอิงถึงข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ VCA ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ บทความมีการอ้างอิงถึงงานวิจัยของไมเคิล เอลโดสัน
อ๋อท่านนี้
ครับ ซึ่งถือเป็นผู้ที่พัฒนาแนวคิด VCA อย่างจริงจังเลย งานวิจัยของเขาชี้ให้เห็นว่า ในระยะยาวเนี่ย VCA มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่า DCA
โห ดีกว่า DCA เหรอคะ
มีแนวโน้มครับ และในขณะเดียวกันก็อาจจะมีค่า drawdown หรือระดับการขาดทุนสูงสุดที่ต่ำกว่าด้วย
การที่บอกว่า drawdown ต่ำกว่านี่มีความหมายสำคัญอย่างไรคะ
Drawdown ก็คือการวัดว่าพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยเคยติดลบสูงสุดเท่าไหร่จากจุดสูงสุดก่อนหน้านั้น
อ๋อค่ะ
ค่า VCA ช่วยให้ drawdown ต่ำกว่า ก็หมายความว่าในช่วงที่ตลาดตกต่ำพอร์ตที่ใช้ VCA อาจจะเสียหายหรือมูลค่าลดลงน้อยกว่าพอร์ตที่ใช้ DCA ซึ่งอันนี้สำคัญมากในทางปฏิบัตินะครับ
สำคัญยังไงคะ
เพราะการขาดทุนที่น้อยกว่า มันจะช่วยรักษาขวัญและกำลังใจของนักลงทุนได้ดีกว่าเยอะเลย
จริงค่ะ ใจไม่เสีย
ใช่ครับ ทำให้มีโอกาสที่จะอยู่ในตลาดได้นานขึ้น แล้วก็ไม่ถอดใจขายขาดทุนออกไปเสียก่อน นอกจากนี้การฟื้นตัวจากจุดขาดทุนที่น้อยกว่า ก็ย่อมใช้เวลาน้อยกว่าด้วยครับ
ฟังดูแล้ว VCA มีข้อดีที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งในแง่จิตวิทยา แล้วก็โอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้น พร้อมกับความเสี่ยงที่อาจจะต่ำลงเมื่อเทียบกับ DCA
ครับ ดูดีทีเดียว
แต่ถึงกระนั้นผู้เขียนบทความที่เรากำลังพิจารณาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ เขามองว่า VCA เองก็ยังมีจุดที่สามารถพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นไปอีกได้
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจ
โดยเฉพาะเมื่อมองผ่านแว่นของนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ Value Investing
ใช่ครับ นี่คือส่วนที่บทความเริ่มนำเสนอแนวคิดเพิ่มเติมที่น่าสนใจมาก ๆ เขาชี้ให้เห็นข้อจำกัดบางประการของ VCA แบบมาตรฐาน ข้อแรกเลยคือ VCA เนี่ย มักจะสนใจแค่ราคาตลาดณ ปัจจุบัน กับมูลค่าพอร์ตเทียบกับ value path ที่ตั้งไว้
ค่ะ ก็คือดูแค่ตัวเลข
ครับ แต่อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ของสินทรัพย์ที่เรากำลังลงทุนอยู่อย่างลึกซึ้ง
หมายความว่ายังไงคะที่ว่าไม่ได้พิจารณามูลค่าที่แท้จริง
สมมุติว่าเราตั้ง value path ไว้ แล้วตลาดเกิดปรับตัวลงทำให้มูลค่าพอร์ตต่ำกว่าเป้า
ค่ะ
ระบบ VCA ก็จะบอกให้เราใส่เงินเพิ่มเข้าไปตามสูตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตามกลไก
แต่ถ้าในขณะนั้นแม้ราคาจะลงมาแล้ว แต่เมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐาน หรือมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์นั้นๆน่ะมันอาจจะยังอยู่ในโซนที่แพงอยู่ด้วยก็ได้นะครับ
อ๋อ
VCA แบบเดิมๆ มันไม่ได้มีกลไกมาตรวจสอบตรงนี้ มันสนใจแค่การกลับไปสู่เส้น value path
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ VCA เดิมอาจทำให้เราซื้อเพิ่ม แม้ว่าของนั้นจะยังแพงอยู่ แค่เพราะพอร์ตเราต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้เฉยๆ
ถูกต้องครับ
แล้วผู้เขียนบทความเขาเสนอทางแก้หรือแนวทางเพิ่มเติมในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
เขาเสนอให้เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า ตัวกรองพื้นฐานครับ หรือ fundamental filter
ตัวกรองพื้นฐาน
ใช่ครับ เข้าไปก่อนตัดสินใจลงทุนตามสัญญาณ VCA คือก่อนจะเริ่มใช้ VCA กับสินทรัพย์ใด ๆ เช่นหุ้นรายตัวหรือดัชนีตลาดเนี่ย คุณมีการประเมินก่อนว่า ณ ระดับราคาปัจจุบันมันสมเหตุสมผล หรือถูกหรือแพงเมื่อเทียบกับมูลค่าพื้นฐานของมัน
ค่ะ
อาจจะใช้เครื่องมือง่ายๆ อย่าง PE ratio PBV ratio หรือ dividend yield ก็ได้ เปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตของตัวมันเอง หรือเทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาดหรืออุตสาหกรรม
เหมือนเป็นการคัดกรองชั้นแรกก่อนว่าสินทรัพย์นี้น่าสนใจลงทุนในระยะยาวณราคาแถวนี้หรือไม่
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วค่อยนำ VCA มาใช้เป็นกลยุทธ์ในการทยอยเข้าซื้อ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีกฎเสริมที่สำคัญด้วยนะครับ คือหากการประเมินด้วยตัวกรองพื้นฐานเนี่ย ชี้ว่าราคาสินทรัพย์ได้เข้าสู่เขตที่แพงเกินมูลค่าที่แท้จริงอย่างชัดเจน
เช่น PE สูงมาก
ครับ เช่น PE ของตลาดสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมาก ๆ ควรพิจารณาตั้งเพดานการซื้อ หรือแม้กระทั่งพักการซื้อชั่วคราวไปเลย
อ๋อ แม้ VCA จะบอกให้ซื้อ
ใช่ครับ แม้ว่าในขณะนั้นมูลค่าพอร์ตตาม VCA จะยังต่ำกว่าเป้าหมายก็ตาม นี่คือการนำหลักการ Value Investing มาควบคุม VCA อีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งบทความเขาเรียกว่าเป็นการยกระดับ VCA ไปสู่ Value Intrinsic Value Cost Averaging
ชื่อยาวเลยนะคะ
ครับ คือการเฉลี่ยต้นทุนโดยคำนึงถึงมูลค่าที่แท้จริงด้วย ไม่ใช่แค่ราคาและมูลค่าพอร์ตอย่างเดียว
เป็นการผสานหลักการที่ดีมากเลยค่ะ คือใช้ VCA ช่วยเรื่องวินัยและจังหวะ
ครับ
แต่ใช้ Value Investing ช่วยตัดสินว่าจังหวะนั้นควรซื้อหรือไม่ หรือควรซื้อมากน้อยแค่ไหนตามความถูกแพงของสินทรัพย์จริงๆ
ถูกต้องครับผม
นอกจากเรื่องมูลค่าที่แท้จริงแล้ว มีข้อเสนอแนะอะไรอีกบ้างคะจากบทความนี้
อีกประเด็นที่บทความให้ความสำคัญนะครับ คือการกำหนดอัตราการเติบโตของพอร์ตเป้าหมาย
อ๋อ ตัว target growth rate
ใช่ครับ ที่ใช้ในการสร้าง value path นั่นเอง บทความตั้งข้อสังเกตว่า บางครั้งนักลงทุนอาจจะตั้งเป้าหมายนี้สูงเกินความเป็นจริงไปหน่อย
เช่น
เช่น ตั้งเป้าให้พอร์ตโตเดือนละ 2%หรือ 3%
โห
ซึ่งคิดเป็นปีละ 24%ถึง 36%เลยนะครับ
แล้วการตั้งเป้าสูงเกินไปมันส่งผลเสียเป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะ นอกเหนือจากแค่บังคับให้ใส่เงินเยอะขึ้น
ผลเสียมีหลายด้านเลยครับหนึ่งคือมันอาจสร้างแรงกดดันด้านกระแสเงินสดให้กับนักลงทุน
อืม จริงค่ะ
เพราะถ้าตลาดมันไม่ได้ให้ผลตอบแทนสูงตามเป้าที่เราตั้งไว้ ระบบ VCA ก็จะคำนวณให้ต้องใส่เงินลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ละเดือน ซึ่งอาจจะเกินกำลังความสามารถในการหาเงินมาลงทุนได้นะครับ
ค่ะ
2 คือ ในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นแรงๆ แล้วมูลค่าพอร์ตวิ่งนำหน้าเป้าหมายไปแล้วเนี่ย การตั้งเป้าสูงเกินไปอาจทำให้เรากลับมาซื้อเร็วเกินไป ทั้งที่ตลาดอาจจะยังอยู่ในโซนแพงอยู่ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
3 คือ อาจทำให้ท้อแท้แล้วก็เลิกใช้กลยุทธ์ไปกลางคันได้ ถ้าพบว่าโอ้ย ต้องใส่เงินเยอะมากแต่พอร์ตก็ยังไล่ตามเป้าไม่ทันสักที
แล้วคำแนะนำคือควรตั้งเป้าหมายอย่างไรให้เหมาะสมคะ
คำแนะนำในบทความคือ ควรตั้ง target growth rate ให้สอดคล้องกับอัตราผลตอบแทนระยะยาวที่คาดหวังได้อย่างสมเหตุสมผลของสินทรัพย์นั้นๆ มากกว่าครับ
อ๋อ ดูตามสินทรัพย์ที่เราลงทุน
ใช่ครับ เช่น ถ้าลงทุนในดัชนีหุ้นขนาดใหญ่อย่าง S&P 500 หรือ SET Index ที่ผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวรวมปันผลแล้ว มักจะอยู่ราวๆ 7-10%ต่อปี
ค่ะ
การตั้งเป้าหมายรายเดือนก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 0.6%ถึง 0.8%
อ๋อ ประมาณนั้น
ครับ ซึ่งคำนวณทบต้นแล้วจะได้ใกล้เคียง 7.5-10%ต่อปี การตั้งเป้าที่สมจริงมากขึ้น จะช่วยให้ระบบ VCA ไม่บังคับให้เราต้องอัดฉีดเงินลงทุนมากเกินจำเป็น โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดวิ่งขึ้นไปแรงๆ แล้วก็ยังช่วยให้เราสามารถทำตามแผนได้ในระยะยาวมากขึ้นด้วยครับ
สมเหตุสมผลมากค่ะ การตั้งเป้าหมายที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเนี่ยสำคัญมาก ในการลงทุนระยะยาว ทีนี้มีอีกสถานการณ์หนึ่งที่บทความตั้งคำถามไว้น่าสนใจคือ แล้วถ้าตลาดมันดีมากๆล่ะคะ ขึ้นแรงจนพอร์ตเราโตเกินเป้า VCA ไปเยอะเลย ติดต่อกันหลายเดือน จนระบบ VCA บอกว่าไม่ต้องลงทุนเพิ่มแล้ว หรือลงทุนน้อยมาก
ครับผม
แล้วเงินสดที่เราเตรียมไว้สำหรับลงทุนในแต่ละเดือนตามแผนเดิม ควรจะจัดการอย่างไรคะ ปล่อยทิ้งไว้ในบัญชีเฉยๆ หรือเปล่า
นี่เป็นคำถามที่ดีมากครับ และบทความก็มีคำแนะนำที่ชัดเจนเลยว่า ไม่ควรปล่อยเงินสดส่วนเกินนั้นไว้เฉยๆ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะมันจะสูญเสียมูลค่าไปเรื่อยๆ จากเงินเฟ้อไงครับ แล้วก็เสียโอกาสในการสร้างผลตอบแทนด้วย คำแนะนำคือควรนำเงินสดส่วนที่ยังไม่ได้ลงทุนนั้น ไปพักไว้ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำมาก
แต่มีสภาพคล่องสูง สามารถเปลี่ยนกลับเป็นเงินสดได้เร็วเมื่อต้องการ เช่น กองทุนรวมตลาดเงิน หรือ Money Market Fund
ๆ ค่ะ พวกกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นก็ได้
ใช่ครับ กองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นก็ได้เหมือนกัน
การทำแบบนี้มีประโยชน์อย่างไรคะ
ประโยชน์คือ 1. เงินของเราก็ยังคงทำงาน สร้างผลตอบแทนได้บ้าง แม้จะน้อยแต่ก็ดีกว่าได้อะไรเลย
ค่ะ
และที่สำคัญคือ มันพร้อมที่จะถูกดึงกลับมาใช้ลงทุนในสินทรัพย์หลัก เช่น หุ้น หรือกองทุนหุ้นได้ทันที เมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสม เช่น เมื่อตลาดมีการปรับฐานลงมา หรือเมื่อมูลค่าพอร์ตของเรากลับมาต่ำกว่าเส้น value path ตามเกณฑ์ VCA อีกครั้ง
อ๋อ
เป็นการบริหารจัดการเงินสดให้มีประสิทธิภาพสูงสุด รอจังหวะเข้าลงทุนอย่างเหมาะสมครับ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการเตรียมกระสุนให้พร้อมอยู่เสมอ แล้วก็ไม่ปล่อยให้เงินนอนนิ่งๆ
ถูกต้องครับ
ทีนี้มีอีกข้อเสนอแนะหนึ่งที่เกี่ยวกับการจัดการความเสี่ยงโดยตรงเลยใช่ไหมคะ เรื่องของการตั้งเพดานเงินสดสูงสุดที่จะลงทุนในแต่ละครั้ง
ใช่ครับ บทความเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยกับการตั้งกฎที่เรียกว่า maximum allocation rule
ค่ะ
หรือเพดานเงินสูงสุดที่จะลงทุนในแต่ละงวด แม้ว่า VCA จะคำนวณออกมาว่าต้องใส่เงินมากกว่านั้นก็ตาม
ทำไมถึงต้องมีเพดานล่ะคะ ในเมื่อ VCA คำนวณมาแล้ว
เหตุผลสำคัญมากครับ เพราะลองนึกภาพช่วงที่ตลาดเกิดวิกฤต หรือปรับฐานรุนแรงมาก ๆ ที่เราเรียกว่า market crash
ค่ะ นึกภาพออกเลย น่ากลัว
ราคาหุ้นตกหนัก มูลค่าพอร์ตของเราก็จะลดลงฮวบฮาบเลย ต่ำกว่าเส้น value path ไปไกลมาก
พอเป็นแบบนั้นสูตร VCA ก็จะคำนวณให้เราต้องใส่เงินก้อนใหญ่มากๆ ในครั้งเดียว เพื่อพยายามกลับไปสู่เส้นทางเดิมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อาจจะคำนวณออกมาว่าต้องใส่เงินเป็น 5 เท่าหรือ 10 เท่าของเงินลงทุนปกติเลยก็ได้
โห เยอะมาก
ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจสร้างความตกใจอย่างรุนแรงให้นักลงทุนได้นะครับ
จริงค่ะ อาจจะใจเสีย
ทำให้กลัวแล้วก็ไม่กล้าทำตามแผน หรืออาจจะมีเงินสดเพียงพอที่จะใส่ตามนั้นจริง ๆ ก็ได้ การมีกฎ maximum allocation rule เช่นกำหนดไว้เลยว่าไม่ว่าจะคำนวณได้เท่าไหร่ เราจะใส่เงินลงทุนสูงสุดไม่เกิน 2 หรือ 3 เท่าของเงินลงทุนปกติในแต่ละเดือน มันจะช่วยจำกัดความเสี่ยงตรงนี้ได้ครับ
มันช่วยจำกัดความเสี่ยงอย่างไรคะ การใส่เงินน้อยลงในภาวะวิกฤต เหมือนจะขัดขัดกัน
มันช่วยยืดระยะเวลาการลงทุนของเราออกไปครับ
อ๋อ ยืดเวลา
ใช่ครับ แทนที่จะทุ่มเงินก้อนใหญ่ตุ้มเดียวในช่วงต้นๆของวิกฤต ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะลงไปต่ำสุดที่ตรงไหน แล้วก็นานเท่าไหร่ การจำกัดเพดานเงินลงทุน จะทำให้เรามีกระสุนสำรองหรือเงินสดเหลือ พอที่จะทยอยลงทุนถัวเฉลี่ยต่อไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ตลอดช่วงที่ตลาดเป็นขาลง ซึ่งอาจจะกินเวลายาวนานเป็นปีหรือ 1-2 ปีก็ได้ มันช่วยให้เราไม่หมดเงินลงทุนเร็วเกินไป แล้วก็สามารถซื้อสินทรัพย์ในราคาที่ถูกลงได้นานขึ้น
อืม
เฉลี่ยต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงทางจิตวิทยา ที่จะตกใจจนเลิกทำตามแผนไปเสียก่อนด้วยครับ
ฟังดูแล้วข้อเสนอแนะทั้ง 4 อย่างนี้ ทั้งการใช้ตัวกรองมูลค่าที่แท้จริง การตั้งเป้าการเติบโตที่สมจริง การจัดการเงินสดส่วนเกินอย่างมีประสิทธิภาพ และการตั้งเพดานเงินลงทุนสูงสุด ล้วนเป็นการนำหลักการลงทุนที่รอบคอบ มาปรับปรุง VCA ให้มีความสมบูรณ์และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือการพยายามผสานข้อดีของ VCA ในเรื่องการลงทุนอย่างมีระบบ แล้วก็สวนกระแสอารมณ์ตลาด เข้ากับความรอบคอบและการประเมินมูลค่าตามแนวทางของ Value Investing ครับผม
และจากข้อเสนอแนะทั้งหมดนี้ บทความก็ได้สรุปออกมาเป็นกลยุทธ์ลูกผสม หรือ Hybrid Strategy ที่เขาเรียกว่า Master Hybrid Strategy เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ช่วยอธิบายองค์ประกอบของกลยุทธ์นี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ กลยุทธ์ Master Hybrid Strategy ที่บทความนำเสนอนะครับ เป็นการรวมเอาแนวคิดต่างๆ ที่เราคุยกันมาตะกี้นี้ ประกอบด้วย 4 ส่วนหลักทำงานร่วมกันครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1. คือ DCA หลัก Core DCA ส่วนนี้คือพื้นฐานสำคัญเลยครับ คือยังคงมีการลงทุนเป็นจำนวนเงินคงที่จำนวนหนึ่งทุกเดือน เช่นกำหนดไว้เลยว่า 3,000 หรือ 5,000 บาท เพื่อเป็นการรักษาวินัยขั้นพื้นฐาน แล้วก็ความสม่ำเสมอในการลงทุนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
อ๋อ อันนี้ต้องทำตลอด
ใช่ครับ เป็นฐานเลย 2. คือตัวกรองมูลค่า value filter ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมจากส่วน DCA หลักในแต่ละเดือนเนี่ย ให้ทำการตรวจสอบมูลค่าของตลาดหรือสินทรัพย์โดยรวมก่อน โดยอาจใช้ PE หรือ PBV ของดัชนีเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต
ค่ะ เช็คก่อน
ครับ หากพบว่าตลาดอยู่ในโซนที่แพงมาก อย่างมีนัยสำคัญ เช่น PE สูงกว่าค่าเฉลี่ย 2 เท่า หรือเข้าใกล้ระดับวิกฤตในอดีต เดือนนั้นให้ลงทุนเฉพาะส่วนที่เป็น DCA หลักเท่านั้น
ลงแค่ 3,000 หรือ 5,000 ที่ตั้งไว้
ใช่ครับ ไม่ต้องเติมเงินพิเศษเข้าไปแม้ VCA อาจจะบอกให้เติมก็ตาม
อ๋อ ใช้ value filter มาเบรก
ถูกต้องครับ 3. คือการเติมเงิน VCA แบบมีเงื่อนไข conditional VCA top up ส่วนนี้คือการนำ VCA มาปรับใช้ แต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ คือเราจะเติมเงินลงทุนพิเศษหรือ top up เพิ่มเติมจากส่วน DCA หลักเนี่ย ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขทั้งสองอย่างนะครับ
มีอะไรบ้างคะเงื่อนไข
1. คือมูลค่าพอร์ตปัจจุบันต่ำกว่าเส้น value path ที่เราตั้งไว้อย่างสมเหตุสมผล
ค่ะ อันนี้ตามหลัก VCA เดิม
ใช่ครับ และ 2 คือตัวกรองมูลค่าหรือ value filter ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าตลาดแพงเกินไป
อ๋อ ต้องผ่านฟิลเตอร์ด้วย
ครับ หรือยิ่งไปกว่านั้น หากตลาดมีการปรับตัวลงมามากพอสมควร เช่น ดัชนีปรับลง 10-15%จากจุดสูงสุด และตัวกรองมูลค่าชี้ว่าราคาเข้าสู่โซนสมเหตุสมผลหรือถูกแล้ว เราอาจจะพิจารณาเติมเงินพิเศษเข้าไปมากกว่าปกติ เช่น เป็น 1 หรือ 2 เท่าของเงิน DCA หลัก เพื่อฉวยโอกาสจากราคาที่ถูกลงครับ
สมมุติให้เห็นภาพนิดนึงค่ะ เช่น ปกติลง DCA 3,000 บาท ถ้าเดือนนั้นพอร์ตต่ำกว่าเป้า VCA แต่ PE ตลาดสูงปรี๊ดก็ลงแค่ 3,000 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลงแค่ Core DCA
แต่ถ้าพอร์ตต่ำกว่าเป้า แล้ว PE ตลาดก็ดูสมเหตุสมผล อาจจะลง 3,000 บวกกับเงิน top up ตามสูตร VCA แต่ก็ต้องไม่เกินเพดาน maximum allocation ที่ตั้งไว้ด้วย ไปอีกอาจจะ 3,000 หรือ 6,000 ตามที่เรากำหนดไว้ แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แนวคิดเป็นแบบนั้นเลย คือมีการตัดสินใจหลายชั้น ใช้ทั้ง DCA VCA แล้วก็ Value Filter ร่วมกัน ซึ่งก็นำไปสู่องค์ประกอบสุดท้ายครับ คือข้อ 4
ค่ะ ข้อสุดท้าย
การบริหารจัดการเงินสด Cash Management เงินส่วนที่เหลือจากการลงทุนในแต่ละเดือน เช่น เดือนที่ตลาดแพงมากจนเราลงทุนแค่ส่วน DCA หลัก หรือเงิน Top Up ตาม VCA ที่คำนวณได้แต่เรายังไม่ได้ใช้เพราะติดเพดาน Maximum Allocation Rule
อืม
หรือเงินที่เราตั้งใจจะลงทุน แต่ยังรอจังหวะอยู่ เงินส่วนนี้ทั้งหมดไม่ควรปล่อยไว้เฉยๆครับ
ค่ะ เอาไปทำอะไรคะ
แต่ให้นำไปพักไว้ในกองทุนรวมตลาดเงิน หรือตราสารหนี้ระยะสั้น เพื่อรอเป็นกระสุนสำรองสำหรับการลงทุนในอนาคต หรือสำหรับรับมือกับวิกฤตครั้งถัดไปครับ
ชัดเจนมากค่ะ กลยุทธ์ Master Hybrids นี้ดูเหมือนเป็นการผสมผสานจุดแข็งของแต่ละแนวทางเลยนะคะ ทั้งวินัยของ DCA ความสามารถในการปรับตัวของ VCA ความรอบคอบของ Value Investing และการบริหารจัดการเงินสดอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับผม
เพื่อเป้าหมายคือการถัวเฉลี่ยแบบมีปัญญาอย่างแท้จริง
หัวใจหลักคือการสร้างระบบที่ช่วยให้เราซื้ออย่างสม่ำเสมอด้วย DCA ช่วยให้กล้าซื้อมากขึ้นเมื่อราคาถูก และซื้อน้อยลงเมื่อราคาแพงด้วย VCA
ค่ะ
แต่ก็มีสติรู้ว่าเมื่อไหร่ที่แม้จะถูกตามเกณฑ์ VCA แต่ก็ยังแพงตามเกณฑ์พื้นฐาน โดยใช้ Value Filter
อืม
และก็มีเงินสำรองพร้อมเสมอสำหรับโอกาสที่ดีจริง ๆ โดย Cash Management มันคือการพยายามเปลี่ยนจากการลงทุนตามอารมณ์ หรือตามสูตรเพียงอย่างเดียว มาเป็นการลงทุนอย่างมีกลยุทธ์ที่รอบด้านมากขึ้นครับ
สรุปแล้วนะคะ การสำรวจเนื้อหาของเราในวันนี้ จากบทความ VCA เหนือกว่า DCA ผสานวินัยกับมูลค่า ชี้ให้เราเห็นวิวัฒนาการจากการลงทุนแบบ DCA ที่เน้นวินัย ไปสู่ VCA ที่นำพลวัตของตลาดเข้ามาช่วยตัดสินใจ
ครับ
แต่ก็ยังไม่หยุดแค่นั้น การเพิ่มมุมมองด้านมูลค่าที่แท้จริง การตั้งเป้าหมายที่สมจริง การจัดการเงินสดอย่างชาญฉลาด และการกำหนดเพดานความเสี่ยงในการลงทุนแต่ละครั้ง อาจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างกลยุทธ์การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยที่มีความรอบคอบ มีเหตุผล และมีโอกาสประสบความสำเร็จในระยะยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นให้ไปขบคิดต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือว่าแหล่งข้อมูลที่เราอ้างอิงมานี้ดูเหมือนจะเน้นการประยุกต์ใช้กลยุทธ์เหล่านี้กับภาพรวมของตลาด หรือสินทรัพย์ประเภทดัชนีเป็นหลัก
อ๋อ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่พูดถึงดัชนี
ครับ ซึ่งการประเมินมูลค่าอาจจะทำได้ไม่ซับซ้อนเท่ากับการลงทุนในหุ้นรายตัว แต่ถ้าหากนักลงทุนต้องการนำแนวคิดการถัวเฉลี่ยแบบมีปัญญาหรือ Master Hybrid Strategy เนี่ย ไปปรับใช้กับการเลือกซื้อหุ้นรายตัวล่ะครับ
นั่นสิคะ จะทำได้ไหม แล้วต้องปรับยังไง
ซึ่งในการลงทุนหุ้นรายตัวเนี่ย การวิเคราะห์มูลค่าที่แท้จริงหรือ Intrinsic Value มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย แล้วก็มีความซับซ้อนมากกว่าการดูแค่ PE ตลาดเยอะเลยครับ
ค่ะ ต้องดูละเอียดกว่านั้นมาก
นอกจากนี้ข่าวสารเฉพาะตัวของบริษัทนั้นๆ ก็สามารถส่งผลกระทบต่อราคา แล้วก็เส้นทางมูลค่าหรือ value path ที่เหมาะสมได้อย่างมากเลย การปรับใช้กลยุทธ์นี้กับหุ้นรายตัว ยิ่งอาจจะต้องมีการพิจารณาปัจจัยเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจมากสำหรับการนำไปสำรวจและขบคิดต่อในเชิงลึกครับผม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ค่ะ ต้องพิจารณาเยอะขึ้นมากถ้าจะใช้กับหุ้นรายตัว ขอบคุณมากนะคะสำหรับการร่วมสำรวจแนวคิดการลงทุนที่ทั้งน่าสนใจและนำไปปรับใช้ได้จริงในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับผม